วางคน
คือหมดเถอะเนาะโทรศัพท์
บนคนหมด
เมื่อนี่คนเมื่อนี่
โทรศัพท์ข่อยแม่เมื่อยไหม
เสีย
เพิ่นเอาแสงขึ้นหน่อยนะ
อ่ะ ขอให้ห้าหวัดดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้มือนี้คือมาหลายซ่องแต่ก็จะว่าตื่นกล้องแล่นหนีสวัสดีวัน
อย่าตื่นเด้อ
พอเฮฮาเตือนได้เลขห้ามเตือนเด้อ
เตือนรอดยังสิได้เรียวไว้ห้าเตือน
ตื่นกล้อง อ้าวพี่น้อง
คือเห็นเข่าคักเข่าแน่แท้
อืม เขาคักเขาแน่นะครับ
กลับมาอีกแล้วบ่
กลับมาอีกแล้วล็อก กทมนะครับ งวดวันที่หนึ่งนั่นก็ถือว่าเพิ่นแม่น
อืม
ห้าหกตรงตรงๆนะครับ แต่ว่าก็บ่บ่ปานใดดอก
สถิติเจ้าอยู่ไส
สถิติอยู่ไสบุ
เพิ่นเห็นมันเข่าบ่พอเฮฮาเพิ่นคือเอามาให้ปล่อยอีกจ้า
เพิ่นเพิ่นแต่เพิ่นเฮ็ดอยู่นั่นเพิ่นก็ว่ามันเข้าอยู่ เพิ่นนั่งบ่ทันให้
อ๋อ
เพราะว่าช่วงก่อนน่ะมันมันเข้าบ่ตรงมันก็เลยหยุด
ค่ะ
หยุดพักไป
วันนี้เพิ่นเฮ็ดแนมเบิ่งว่ามันเข่า
เฮ็ดแนมเบิ่งว่ามันเข้าเพิ่นก็เลยอ้าวเอาไปลองเบิ่งดูว่าซั่น ก็ปรากฏว่า
นับหนึ่งไหม
ปรากฏว่าเข้า
ว่านับหนึ่งไหมแม่นบ่
มานับหนึ่งใหม่วันที่หนึ่งกันยายนเข้าห้าหกบน
เข้าตรงๆเลยตัวนี้
ตรงตรงไม่ได้กลับ
สิบหกกันยานี่เป็นงวดที่สอง
นะครับ แมนครับ เฮาก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางเพจ Facebook หลายๆเพจหลายๆ
เธอเขียนเนี่ยเด้อ
YouTube นำนะครับผม นี่นะครับนี่งวดก่อนเด้อนะครับ
ยังน้อยกระดาษแล้ว
อืม
ก่อน ห้าหกตรงตรง
ห้าหกตรงตรง
นี่คือบนบ่
หกคู่หกหาง
คือบน หกคู่หกหางนี่คืองวดที่ผ่านมาอืม
น้อยๆชันๆตัวเดียวหกหาง
น้อยๆแข็งๆสายวิ่งสายรวดเพิ่นก็ว่าวิ่งเอานะครับ
โอ้มาตัวตรงพร้อม
สำหรับ สายบนปล่อยไปแล้วเด้อนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เป็นสายล่างก่อนนะครับ
อ๋อ
ค่อยว่ากัน
เอาล่างไปก่อน
ครับเอาล่างไปก่อนนะครับบ่ได้ร่วมนะครับเพราะว่าบางช่องเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้เป็น
บนเป็นบน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ให้จับร่วมกัน
อืมบ่อย่าบ่ให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน
<coughs> แม่นเพราะว่างวดที่ผ่านมาอยู่ในแผ่นเดียวกันเบิ่งแล้วมันไล่กาจ้าบาน
เขียน อืม
มันคือหลายตัว เอฟซี
บ่ชัดเจน
บางคนบางท่านก็โอ้คือหลายคักแต่ว่าซั่นนี่ บานนี้ก็เลยเฮ็ด อ่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างแมันบ่
สองตัวล่างสองตัวล่างนะครับ
ล่างเนาะ
สองตัวล่างนะครับ
เอาเพิ่นว่าจังไดแน่งวดนี่
เพิ่นว่างวดนี้กะ คาดว่า จะ มีเฮ นะครับ
มั่นใจคือเอา
มั่นใจคือเก่า
อืม
นะครับ คาดว่าจะมีเฮว่าซั่นนะครับเอาลองเบิ่งวันนี้ถ้าเข้าอีกค่อยว่ากันเรื่องอีหยังต่างๆนะครับ
อืม
อันบ่เข้าก็ เป็นแนวทางนะครับ
เอาล่างไปก่อน
ล็อกในที่นี้บ่แม่นล็อกจากกองสลากบ่แม่นล็อกจากไสดิล็อกคือเพิ่นเขียนขึ้นมาเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
เพิ่น
แล้วก็มาคัดอืมคำนวณนั่นล่ะ
เพิ่นคำนวณนั่นละ อืม
แล้วก็มาคัดออกคัดออกคัดออกจนกว่าได้ว่าหกหาง
อืม
อืม
นะครับจนได้ว่าหกหางนะครับ เอาพร้อมที่สิเขียนไป เอฟ ซี
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ล่างล่าง
ล่าง
ล้าง
ครับ
นะครับล้าง
ล้าง
นะครับล็อกกทมวันที่สิบหก กันยายน หกแปดล้างเด้อพี่น้องเด้อคู่ที่หนึ่ง ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
คู่ที่สอง สองเก้า
สองเก้า
ครับ คู่ที่สาม สามเก้า
สามเก้า
คู่ที่สี่ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
คู่ที่ห้า สองห้า
สี่ห้าสองห้า
คู่ที่หก สามห้า
คู่ที่หกสามห้า
เว้าซ่าๆได้เวลาแต่ว่า เอฟ ซี บางคนคือเว้าซ่าแต่ว่าเด้
<laughs> ขั้นเขียว
ลีลาบ่
ขั้นเขียวนะครับ ลงท้ายเขียนให้เพื่อนนะทั้งใต้ตัวน้อยๆรวยรวยรวย
ตัวใหญ่ๆรอดอย่าเฮ็ด
โอ้รวยรวย
ตัวใหญ่ก็ได้
ตัวน้อย
อ่า
นะครับ
รวยรวยรวย
มีมีหกคู่หกหางเท่านี้แม่นบ่ครับ
ครับหัวคู่หางวงกลมได้ไหมล่ะ
อืมครับ
วงกลมศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์ห้า สองห้า นะครับตัววงกลมนะครับ รวยรวยรวยให้เพื่อนเนี่ยว่าอย่ามก นะครับ
นี่คือ
รวยสามรวยแมันบ่
รวยสามรวย
ล่าง กทมเด้อ
รวยรวยรวยนะครับ
เอฟซี
อันนี้คือสายล่างนะครับ สายล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว อันผู้มักวิ่งมักลวดก็วิ่งหาวิ่งเก้านั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนบ่บอกว่าให้วิ่งนั่นวิ่งนี่นะครับ เพื่อนก็ แค่ให้มาซ้ำนี่นะครับมีแค่ เก้ากับห้า นะครับ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มีตัวใดดีๆของเจ้าของก็ เอาไปจับใส่เอาระวังเก้ากับห้านะครับ
เด่นเก้าเด่นห้าเนาะสายวิ่งสายรูด
ต้องมีมาให้เห็นนะครับ ต้องมีมาให้เห็น นะครับ สายล้างล็อกกทมนะครับวันที่สิบหก กันยายนหกแปดรวยรวยรวยนะครับ
มั่นใจเท่าไรก่อนที่ละว่า
แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจสูงนะครับเพิ่นก็เคยเห็นมาแล้วเนาะเอาพร้อมที่สิเบิ่งแล้วบ่
พร้อมที่
ได้จักหน้าที่แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาพี่น้องนะครับ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
เอา
นะ
พร้อมแล
ล้าง้เด้อพี่น้องล้างเด้อนี่
ว
ล้างล้าง
งวดนี้งวดที่สอง
งวดที่สอง
เพราะว่า
เพิ่นให้นับหนึ่งไหม เอามาจูนไม่ว่าซั่น
ล่างเด้อเอฟ ซี
เอาเห็นกันบ่
ล่างอย่างเดียว
ล้างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
กลับมาแล้วล็อกกทมเด้อพี่น้อง
อ่ะชอบจัดขัดผ่านคือเก่า เอฟ ซี
งวดที่ผ่านมาเขาเขาบนเนาะ
เอาบน
เขาบนห้าหกตรง
ครับ
วันที่ผ่านมามีล่างนำบ่พอ
มี
นี่ค่ะ
มี
อ๋อมีแต่ว่าบ่เข้า
บ่เขา
ๆบ่เขาล่าง
มา
อ๋อ
ไปเขาบน
เข้าบน
ล่างหลุดแต่เข้าบนอ่า
ครับ
ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ
นะกดภาพนิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อกดภาพนิ่งไว้
โต
อันนี้คือล็อก
อืม
กทมบนเนาะ
ครับสายบน
ซ้ายบน
สายบน
สายทึ่งๆสายเหนือก็ว่าได้นะครับ
ตัวใดมาเป็นล้านมีบ่พอเฮฮา
เพิ่นบอกนั่นแหล้วกระตัววงกลมท่อนตัวนี้นี่เท่านี้
อ๋อแปดแน่ๆเลยมาเป็นล้านน่ะ
นะครับ อืมมาแปด
ค่ะ
แปด
มาแปดมาเจ็ด
แปดกับเจ็ดนั่นน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
รวยรวยรวยไปน้ำกันเด้อเอฟ
เบิ้ลทั้งเจ็ดเจ็ดเบิ้ลทั้งแปดแปด
ซี
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดก็มีแปดแปดก็มี
อืม
อันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อนะครับ ล็อกนี่ก็เป็นล็อกที่เพิ่นเขียนมานะครับบ่แม่นล็อค กทมบ่ล็อกหยังนะครับเพิ่นเขียนมาคำนวณออกมาเอง
เอากระลอกกทมตัว
เออบ่แม่นล็อกของสลากเว้าผิดขอโทษ
ล็อกกทม
อ้าวเว้าผิดบ่เป็นหยัง
นะครับ
จ้ะ
ครับ เอาว่าเป็นหยัง
ว่าแม่นล็อกกองสลากเป็นล็อกกทม
ล็อกกทม
นะครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอง
ขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคนะครับผม
ทั้งพี่จักหน่อยนะครับ
ทีนั้นนะครับ
รวยรวยรวย
เอาครับพี่น้อง
เอา
รวยรวยรวย
ชุดชุดบนนะครับชุดบน
ครับ
เอาไปรวยว่าสั่น
ความมั่นใจเพิ่นมั่นใจหลายปานใดก็ครับพ่อห้า
คาดว่าเพิ่นคาดว่าซื่อๆดอกมั่นใจสูงสุดอยู่ว่าซั่นนะครับ
ครับ
เพราะ
ล้านเปอร์เซ็นต์รถ
อืม
ความคาดคะเน
กลับมารอบนี้มั่นใจ
มั่นใจ
ล้านเปอร์เซ็นต์บอกพอ
เนาะ
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง
เฮฮา
อืมล้านรถ
เอาถ้าได้ออกจากปลายปากกาแล้วคือสิมั่นใจสูงอยู่
มันเขาเด้
มั่นใจสูงนะครับ
เนาะพอไหมห้าเนาะครับ เอาเป็นแนวทางได้อพี่น้อง
คัดสุดนี้ออกมาโจรไข่ว่าซั่นแล้วว่าจนได้กินยาพาราหมดหนึ่งกระปุก้ไปแล้วว่าซั่นอืม
ครับ โอ ย เอาโอเคครับ
แสดง
อ่า
พอห้า
ว่าเพิ่นเอา
โอเคเอฟ ซี มันๆกันเด้อนะครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพอ
สวัสดีคร
ขั
บ
ห้าครับสวัสดีครับ
อบคุณค่ะ
เอาเจ้าเขาว่าเว้า
มาเนี่ยช็อตมาเนี่ย
ชุดนี้จนว่า